ขีปนาวุธ SpikeER หรือ Extended Range เป็นหนึ่งในระบบอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะที่ได้รับความนิยมและถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยในปี 2026 ซึ่งได้นำขีปนาวุธรุ่นนี้มาใช้เสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพอย่างชัดเจน SpikeER ผลิตโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System จากอิสราเอลเป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังและเป้าหมายภาคพื้นดินที่มีระยะยิงไกล มีความแม่นยำสูง และสามารถยิงจากทั้งทางบกเรือและอากาศ ประเทศไทยได้เริ่มจัดหาขีปนาวุธ SpikeER เข้าประจำการเพื่อใช้ในภารกิจป้องกันชายฝั่ง รวมถึงการเสริมความสามารถของเรือรบขนาดเล็กและยานพาหนะล้อยางแบบเคลื่อนที่เร็ว ถือเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพไทยให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในภูมิภาคอาเซียน SpikeER มีระยะยิงสูงสุดประมาณ 8 กิโลเมตรในเวอร์ชันพื้นสู่พื้นและสามารถยิงได้ไกลถึง 10 กิโลเมตรในเวอร์ชันยิงจากเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งถือว่าไกลกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง Spike MR และ Spike LR อย่างมากจุดเด่นของมันคือสามารถควบคุมระยะไกลผ่านสายใยแก้วนำแสงหรือการเชื่อมต่อแบบไร้สาย และสามารถเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างการบินได้ นอกจากนี้ยังมีระบบ Find and Update ที่ช่วยให้ผู้ยิงสามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ หัวรบของ SpikeER เป็นแบบ Tandem Heat High Explosive Anti-Tank ซึ่งสามารถเจาะเกราะปฏิกิริยาแบบ ERA Explosive Reactive Armor ได้อย่างมีประสิทธิภาพการออกแบบระบบนำวิถีของ SpikeER ใช้เทคโนโลยี Dual Mode Seeker ซึ่งผสมผสานระหว่างระบบติดตามภาพจากกล้องอินฟราเรดและกล้องสี ช่วยให้สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสูง หนึ่งในเหตุผลที่ประเทศไทยเลือก SpikeER คือความสามารถในการยิงจากแพลตฟอร์มหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นจากเรือรบเร็วแบบโจมตี เรือยามฝั่งหรือแม้แต่จากรถหุ้มเกราะล้อยางแบบ DTI Black Widow Spider ที่ผลิตในประเทศสิ่งนี้ทำให้ SpikeER เป็นอาวุธที่ยืดหยุ่นและสามารถปรับใช้ในสถานการณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันชายฝั่ง การโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน หรือการทำลายยานเกราะของข้าศึก ในปี 2026 SpikeER ได้รับการประจำการในหน่วยนาวิกโยธินของกองทัพเรือไทย และมีแผนที่จะติดตั้งบนเรือตรวจการไกลฝั่ง OPV รุ่นใหม่ที่กำลังเข้าสู่สายการผลิต การติดตั้งขีปนาวุธชนิดนี้บนเรือช่วยเสริมความสามารถในการป้องกันภัยทางทะเล และสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทางทะเลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธ SpikeER ยังสามารถเชื่อมโยงกับระบบควบคุมการยิงของแพลตฟอร์มต่างๆทำให้สามารถควบคุมการยิงจากระยะไกลหรือจากศูนย์บัญชาการได้อย่างปลอดภัย ผู้ยิงสามารถเลือกที่จะปล่อยขีปนาวุธและให้ระบบนำวิถีทำงานอัตโนมัติ หรือควบคุมแบบ manual ก็ได้ ซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ราคาของขีปนาวุธ SpikeER 1 ลูกอยู่ที่ประมาณ 250,000 ถึง 300,000 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ประกอบเพิ่มเติม แม้จะมีราคาค่อนข้างสูงแต่เมื่อเทียบกับความสามารถและเทคโนโลยีที่บรรจุอยู่ในระบบแล้ว ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามแบบทันสมัย กองทัพไทยยังได้มีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ให้สามารถใช้งานและซ่อมบำรุงระบบ SpikeER ได้อย่างชำนาญโดยได้รับความร่วมมือจากผู้ผลิตและที่ปรึกษาจากอิสราเอล ซึ่งทำให้กองทัพสามารถใช้ขีปนาวุธนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในภาคสนาม ทั้งในภารกิจป้องกันประเทศและในภารกิจร่วมระหว่างประเทศในอนาคต นอกจากนี้ SpikeER ยังสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย หรือโจมตีเป้าหมายจุดยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในภูมิประเทศซับซ้อนได้ เช่นเป้าหมายที่อยู่ในหุบเขาป่าหรือหมู่บ้านห่างไกลเนื่องจากความแม่นยำสูงและความสามารถในการปรับเปลี่ยนเส้นทางแบบเรียลไทม์ การนำ SpikeER เข้ามาใช้ในประเทศไทยยังสะท้อนให้เห็นถึงนโยบายด้านความมั่นคงของประเทศที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพทางทหารด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามไม่ได้จำกัดแค่สงครามรูปแบบเดิมๆแต่รวมถึงการรบแบบอสมมาตรการโจมตีจากหน่วยเคลื่อนที่เร็ว และภัยจากทะเลลึก ในระยะยาว SpikeER ยังมีศักยภาพในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ โดยมีความเป็นไปได้ที่จะมีการประกอบหรือซ่อมบำรุงบางส่วนในประเทศไทย ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงและการพึ่งพาตนเองในด้านยุทโธปกรณ์ได้มากขึ้น SpikeER จึงไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มศักยภาพการป้องกันประเทศและตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างชาญฉลาด เป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคงของชาติในระยะยาว และเป็นอีกหนึ่งก้าวของกองทัพไทยในการก้าวเข้าสู่ยุคขององค์การป้องกันประเทศด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย